มาดูรถ 7 ที่นั่งครับ คันนี้เป็นรถ PPV Fortuner ครับ ราคา 200,000 กว่าบาทวันนี้นะ ขายถูกๆไปเลยนะ คันนี้รถมือเดียวนะเนี่ย เข้าศูนย์ตลอดครับ Fortuner 2.7V เครื่องเบนซินนะครับ ติดตั้งแก๊ส LPG ครับ ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2010 ครับ คันนี้ราคาเนี่ยขายแค่ 299,000 บาทนะ ใครที่หารถที่แบบประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็เป็นรถ 7 ที่นั่งยกสูงลุยได้นะ คันนี้เลยนะ 299 เองนะ ด้านหน้าตัวนี้เขาเรียกว่าหน้ายักษ์ครับ 2010 กระจังหน้าจะเป็นหน้ายักษ์ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีมาให้ คันนี้รถสีเทา รถไม่เคยผ่านการชนหนักน้ำท่วมใดๆครับ และที่สำคัญที่ผมย้ำเลยคือเข้าศูนย์โตโยต้าตลอด มีประวัติการเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดด้วยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าเนี่ยใช้มามือเดียวดูแลดีจริงๆนะครับ ตัวยางครับ รู้สึกยางใหม่ๆอยู่เลยนะ ยางปี 2023 โอ้ยางใหม่นะ แล้วก็ยาง Bridgestone ด้วยนะครับ มาพร้อมกับขอบ 17 นิ้วนะ แม็กเดิมๆ ยางดูดิ ดอกยางใหม่ๆอยู่เลย บันไดข้างมีครับ มือจับโครเมียมครับ กระจกมองข้างครอบโครเมียมครับ คิ้วกันสาด4ประตูราวหลังคามีมาให้ ตัวรถสูงนะ พร้อมลุยเลย เครื่องยนต์เบนซินติดแก๊สเนี่ยบอกเลยว่าโคตรประหยัดเลยนะ จริงๆ โคตรประหยัดเลยอะ่ะ และนี่ฮะ ด้านท้ายครับ โอ้โห สวยนะ โลโก้ตัว V ถ้าตัว V คือตัวท็อปนะ มีเซ็นเซอร์นะ นี่ ฝากระโปรงเปิดขึ้นมาเนี่ย นี่เบาะ7ที่นั่ง เป็นไง กว้างมาก เป็นเบาะหนังด้วยนะ นี่คือพื้นเขานะครับ เดิมๆเลยนะ ตัวเบาะเนี่ยพับแขวนได้นะครับ แอร์บนราวหลังคามีทั้งหมด3แถวเลยนะครับ น็อตไม่ขยับ นะ หมายความว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ก็ดูดิ เดิมสนิท เดิมสนิท ก็ดูแก้มฝั่งนี้ สติกเกอร์ยังอยู่ ดูพื้นเดิมๆนะ สีจะด้านๆอย่างนี้ มาดูฝั่งนี้ สองข้างต้องเหมือนกันครับ นะ เหล็กเนี่ยถ้าเกิดเวลาชนนะ มันจะเงา มันจะมีการเคาะทำสีมานะครับ ยางอะไร ไม่ใช่ ไอ้นี่ ไอ้ตัวแก๊ส นี่ถังแก๊สที่อยู่ตรงนี้นะครับ นะ จะมีที่ครอบเอาไว้นะครับ เนาะ ก็ต้องบอกก่อนว่าแก๊สเนี่ยเขามีการตรวจทุกปีอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาจะต่อภาษีใช่ไหมครับ ทางวิศวกรต้องมีการออกใบรับรองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแก๊สมีการตรวจผ่านทุกปีนะ ไม่มีอันตรายนะครับ แล้วรวมถึงลูกค้าเนี่ยเขาซื้อมาป้ายแดงเขาเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไม่มีทางที่เขาจะใช้ของที่ไม่มีคุณภาพนะฮะ และนี่ฮะ ภายในก็ต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังสีครีม และลายไม้ครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก มือจับโครเมียม กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของวางแก้วตรงนี้มีนะ ดึงขึ้นมาได้ กุญแจรีโมทครับ มีล็อกเทค ล็อกกันขโมย พวงมาลัย3ก้าน 4 ก้านเนาะ เดิมๆมีแอร์แบ็ก มี multifunction ครับ แล้วก็เพิ่มลดเสียงอยู่ฝั่งนี้นะ ในส่วนของเลขไมล์ครับ 254,000 โลครับ นะ ก็รถเข้าศูนย์ตามระยะนะ แล้วโตโยต้าทนอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะ 250,000 โลเนี่ยใช้ได้ครับ ฮะ มองเห็นไหม เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน เห็นไหม 250,000 โฟกัสติดนะฮะ โอเค ไปดูจอกลาง โอ้ตัวนี้ให้จอแบบ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะดูหนัง YouTube Bluetooth ได้หมดเลยนะครับเป็น touch screen ครับ นี่ฮะครบถ้วนเลยนี่ นะ เดี๋ยวดูที่มีอะไรบ้าง Google Chrome Play Store โหลดแอปได้นะมี Google Map นะมี YouTube YouTube Music นะครับก็เป็น Android เนาะจอ Android AIS Play ดูหนังได้นะครับ ก็ให้มาครบนะ นี่คอนโซลของตรงนี้เป็นสีดำเงาสวยงามนะครับแอร์จอดิจิตอลครับ แอร์เย็นมากนะ Toyota ไม่ต้องกังวลนะครับ นี่ฮะนี่คือเกหรือ มาตรวัดของแก๊สนั่นเองนะครับอันนี้เปิดปิดแอร์หลัง นะมีช่องวางของคอนโซลกลางสีครีมครับ เกียร์ออโต้นะขับง่ายนะครับ ไปดูต่อแพนให้ดูภายในหน่อยครับก็ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยกว้างอยู่แล้วนะสำหรับ Fortuner นะครับตัวเบาะมีริ้วรอยตามการใช้งานขายตามสภาพไปเลยนะครับคันนี้ผมขายถูกมากนะ 200,000 กว่าบาทเองนี่ มีติดกล้องแอตตันกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้แล้ว ที่ใส่วงใส่แว่นมีมาให้ตัวเบาะคนขับก็จะมีนี่นะ แต่ซ่อมได้นะถ้าใครคุยกับผมได้แล้วกันเนาะถ้ายังไงจะเก็บงานยังไงก็ลองคุยว่าจะเพิ่มเงินอะไรกันยังไงนะตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับ 299,000 บาทเองนะ ด้านหลังครับเป็นไงกว้างมากนะครับ เป็นรถที่มีประโยชน์มากนะผมบอกให้ แล้วขับดีด้วย Toyota นะครับ ราคาแข็งมากนะ299นี่ครับ รถของผมผ่าน5ดาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าผมเอารถชนหนักมาขายนะไม่มีนะถ้าผ่าน5ดาวเนี่ยบริษัทตรวจสอบรถยนต์นะ ให้ออกผลมาให้แล้วนะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักและนี่คือเบาะแถว3เป็นไงเป็นเบาะหนังหมดเลย โอ้299,000 บาทคุณได้ขับรถล้านกว่าบาทนะออกห้างตอนนั้นแพงมากนะครับ เครื่องยนต์ 2,700 เบนซินนะครับตัวนี้ service ศูนย์ตลอดนะเครื่องเดิมนะ โคตรขับโคตรดีอ่ะขับดีจริงๆนะช่วงล่างก็ดีคันนี้นะดูภายในห้องเครื่องยนต์ดูคุณดูเครื่องยนต์โตโยต้าทนมาก ติดแก๊สยังไม่เป็นไรเลยคิดดูนะ นี่ L คานหน้าชัดเจนน็อตไม่ขยับด้วยอ่ะ เดิมจริงคันนี้ โอ้โหดูดิ สภาพใช้ได้เลยอ่ะ นะฮะ มีแค่แกะทำสีนิดเดียวเองนะฮะ เนี่ยแกะทำสีนิดเดียวเอง นะครับแต่ขาฝากระโปรงอะไรก็เดิมๆแก้มก็ยังเดิมๆคือถ้าเกิดแก้ม หรือคานหน้าเดิมเนี่ยไอ้แกะทำสีฝากระโปรงเป็นเรื่องปกติสำคัญให้ดูคานหน้าถ้ารถชนเนี่ยโดนคานหน้าก่อนเห็นไหมเลขชัดไม่มีการพ่นสีคานนะผมอันนี้ผมบอกก่อนวิธีการดูเหล็กนะก่อนที่จะถึงฝากระโปรงหน้าเนี่ยต้องโดนไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเพจด้วย มันจะมีเพจอยู่เพจต้องติดสนิทนะป้ายมอกนะครับรถปี 2010 นะเห็นไหมเพจ November 2010 นะ มือเดียวครับประวัติดีนะติดตั้งแก๊ส LPG มาให้พร้อมใช้นะเพราะว่าถ้าไม่ติดเนี่ย โคตรกินน้ำมัน ถ้าไม่ติดนะกินจริงๆก็ 299,000 บาทนะไว้ใจน้องแบงค์ได้เลยโทรมาเลย 087-440-8888 นะครับดูรถที่โยชดาบายคุณแบงค์อยู่ตรงพระราม9แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรม